มังกรขี้ลังเล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่หมู่บ้านชิฟตัน ที่นั่นมีคนเลี้ยงแกะกับเมียและลูกชาย เขาพาแกะเขาไปกินหญ้าทุกเช้าที่ทุ่งไกลๆ
แกะของข้ากินให้อร่อยๆเพื่อที่จะได้มีขนให้เราใช้ตอนหน้าหนาวนะ
พวกแกะจะกินหญ้าในขณะที่เจ้าของหลับในถ้ำ วันนั้นเป็นอีกวันที่เขาพาแกะออกไปเดินเล่น
28 29 30นับแกะเสร็จแล้วได้เวลางีบแล้วล่ะ
คนเลี้ยงแกะเข้าถ้ำไปนอน
โอ้ วันนี้อากาศอบอุ่นมากถือว่าเหมาะมากกับการงีบเลย
ตอนที่เขาเริ่มนอนอยู่ๆเขาก็รู้สึกถึงลมร้อนจากข้างบน
โอ้พระเจ้าฉันฝันไปหรือว่าถ้ำนี้มันพ่นไฟได้นะ
เขามองไปรอบๆแล้วมองขึ้นไป เขาเห็นสัตว์ตัวใหญ่กำลังมองเขาอยู่ มันเหมือนกับ
มังมือกลองเหรอหรือว่าหมอ ก็ได้มือเต้น ใช่ต้องเป็นมือเต้นแน่ๆเลย ไม่ มังกรใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
คนเลี้ยงแกะร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกจากถ้ำ แกะได้แต่มองตามเขา คนเลี้ยงแกะวิ่งหอบไปถึงบ้าน ลูกชายของเขาจอนนี่เพิ่งเริ่มกินอาหารเช้า โอ้คุณไปวิ่งมาเหรอ คิดว่าไปเลี้ยงแกะซะอีก
โอ้ที่รักคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ
โอ้เชื่อสิเชื่อ มาสิคะ ฉันจะเอาน้ำให้นะ เมียเขาเอาน้ำมาให้เขา เขารีบดื่มม้วนเดียวจบ อึก อึก อึก
ผม เห็น มังกร
อะไรนะ
ใช่คุณคิดถูกแล้วล่ะผมนอนอยู่เหมือนทุกทีแล้วผมก็รู้สึกถึงลมร้อนๆผมคิดว่ามันเป็นน้ำพุหรือว่าอะไรแต่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นมังกรตัวใหญ่ยักษ์มองหน้าผมอยู่
โอ้คุณพระ
ขอบคุณพระเจ้าที่ผมรีบวิ่งออกมาทันทีไม่งั้นผมคงได้เป็นอาหารมังกรไปแล้ว
เราต้องไปเตือนคนหมู่บ้านชิปตันนะ
ไปเลย
แต่จอนนี่ เขาสงสัยยิ่งกว่ากลัว คืนนั้นเขาเข้าไปคุยกับแม่ของเขา
ผมเองก็อยากจะเจอมังกรนะครับแม่
อย่าล้อเล่นนะจอนนี่ มังกรน่ะดุร้ายมากเลยนะ พวกมันกินลูกได้ทีเดียวเลย
แต่ถ้ามังกรนี่ไม่อันตรายล่ะไม่แน่เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้นะ
โอ้ไม่เอานะลูกรัก ถ้าเข้าใจดีแล้วจะทำไม นอนเลยจอนนี่ พรุ่งนี้เจ้าต้องตื่นเช้ามาทำการบ้านนะ
ได้เลยครับแม่
แม่จูบเขาที่หน้าผาก ส่งเขาเข้านอนแล้วออกไป จอนนี่แกล้งหลับ แล้วเขาตัดสินใจว่าเขาจะไปหามังกร ทันทีที่ทุกคนหลับ จอนนี่รีบออกจากหน้าต่างไป เขาวิ่งไปที่ถ้ำพร้อมกับโคมไฟ เขาไปถึงถ้ำแต่เขาไม่เจออะไรเลย ทั้งๆที่เขาเอาโคมไฟมาด้วย
มังกรจะต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย
จอนนี่ได้ยินเสียงกรนทันที
โอ้ เสียงกรนมันมาจากข้างในนี่ ขอไปดูหน่อยก็แล้วกัน
จอนนี่ตามเสียงกรนเข้าไป
เฮ้ยมังกรมังกรมังกร เจ้าอยู่หรือเปล่า
ไม่มีใครตอบกลับมา จอนนี่เลยเบื่อ เขาก็เลยนั่งใกล้ๆ แล้วเอาลูกอมออกมากิน อยู่ดีๆ ก็มีปากมากินลูกอมของเขาทีเดียวแบบเขาไม่รู้ตัวเลยล่ะ
โอ้ ลูกอมของฉันหายไปไหนนะ อร่อยมาก อยู่ในท้องของมังกร เจอแล้ว ว่าไงคุณมังกร ฉันชื่อจอนนี่ โอ้ ไง ฉันไม่รู้ชื่อตัวเอง แต่ว่าเจ้ามาทำอะไรนอกบ้านตอนดึกๆในป่า มันอันตรายนะ หมาป่ามันทำร้ายเจ้าได้ โอ้ไม่ต้องห่วงเลย ฉันสู้กับหมาป่าเก่ง ฉันก็เลยมาหาเจ้าไงมังกร โอ้ มาหาฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่ พ่อฉันเจอเจ้าเมื่อเช้านี้ โอ้ ลูกคนเลี้ยงแกะที่ร้องโหยหวนนั่นเหรอฮ่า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 
จะว่างั้นก็ได้นะ
ไม่รู้ว่าเขากลัวขนาดนั้นทำไมนะ ฉันแค่อยากจะบอกอรุณสวัสดิ์กับเขา โอ้ ถ้าอยู่ต่อฉันอาจจะชงชาสดชื่นสดชื่นให้เขาดื่ม ฉันน่ะดีกับแขกที่มาหาฉันที่ถ้ำเสมอ ฉันรักถ้ำของฉัน แต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกเหงานะ
โอ้ว่าแล้ว เจ้าเป็นมังกรที่เป็นมิตรจริงๆ ข้าจะบอกทุกคนในเมืองนะ เอาไว้เจอกัน
แวะมาบ่อยๆนะ แล้วข้าจะเล่าเรื่องราวของมังกรที่น่าสนใจให้เจ้าฟัง
มังกรพาจอนนี่ไปส่งบ้านและจอนนี่เข้านอน ตั้งแต่วันนั้นจอนนี่จะมาหามังกรทุกค่ำพวกเขาจะคุยกันเรื่องตลกๆและมังกรจะเล่าเรื่องจากอดีตให้เขาฟัง
บรรพบุรุษของฉันน่ะน่ากลัวนะ พวกเขามักจะลักพาตัวผู้หญิงโสดนะเราเป็นสาเหตุที่มนุษย์คิดสำนวนว่าหญิงโสดแสนเศร้านะฮ่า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 
ฮ่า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 นายตลกนะชาชา
ชาชาเหรอ
ใช่ฉันตั้งชื่อนายว่าชาชานายชอบดื่มชาแล้วก็พูดรัวๆแบบชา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 ฮ่าฮ่าฮ่านายก็เลยชื่อชาชา
ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ฉันชอบมาก
ฉันจะปกป้องนายให้สุดชีวิตเลยชาชา
และไม่นานหลังจากนั้นชาวบ้านก็รู้เรื่องของมังกรจากปากของพ่อจอนนี่ ตอนที่จอนนี่กลับมาจากการนัดเจอกับชาชาเขาก็แปลกใจมากที่เห็นพวกชาวบ้านกำลังประท้วงกัน พวกเขามีป้ายที่เขียนว่าจับมังกร ไล่มังกร หรือสู้มังกรทุกคนโห่ร้องกันใหญ่
พวกเราต้องช่วยชีฟตันจากมังกรร้ายพ่นไฟให้ได้เลย
ไล่มังกรไปจากชีฟตัน
ไล่มังกรไปจากชีฟตัน
จอนนี่รู้ว่าได้เวลาบอกให้พวกเขาเชื่อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนโปรดฟังผมหน่อย
เด็กนี่พูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย
โอ้เด็กคนนี้จะพูดอะไรเนี่ย
มังกรไม่ได้อันตรายอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะเขาเป็นสัตว์ที่ใจดีมากๆด้วย
นายน่ะเป็นแค่เด็กจอนนี่ มันเกือบจะเผาพ่อเจ้าแล้วนะ
เขาแค่อยากจะเสิร์ฟชาให้พ่อต่างหากล่ะ
แม่ของจอนนี่อยู่ที่ไหนมารับตัวลูกชายไปเลยเด็กอะไรทำตัวซนขนาดนี้
หลังจากได้ยินแบบนั้นแม่ของจอนนี่ก็ออกมาฟังนะจอนนี่แม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนดีที่มองทุกคนในแง่ดี แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มากับแม่แม่จะทำมัฟฟินอร่อยๆให้กิน
แต่แม่ผมรู้จักเขาผมเจอเขามาแล้ว
เจ้าไปเจอเขาแล้วดีนะที่เจ้าไม่เป็นอะไร แล้วเจ้าห้ามออกจากบ้านอีก แม่ลากจอนนี่กลับบ้าน
เราต้องรีบบอกชาชาให้เร็วที่สุดเลย
วันถัดมาชาวบ้านเรียกนักสู้มังกรที่เก่งที่สุดอย่างคุณซามูเอลมา
คุณซามูเอลมาถึงแล้วเขามาช่วยพวกเราแล้ว
ซามูเอล
ซามูเอลซามูเอลซามูเอล
ซามูเอล ซามูเอล
ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับกันอย่างดีนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยมังกรคือความรับผิดชอบของผมเองเย้
เย้
เย้
จอนนี่แอบฟังทุกอย่างมาตลอดเขาเป็นห่วงมากว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันต้องมีทางที่เราบอกคุณซามูเอลได้สิ
จอนนี่รีบออกมาจากหน้าต่างแล้ววิ่งไปหาคุณซามูเอล
คุณซามูเอลเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอเจ้าหนู
จอนนี่ลากคุณซามูเอลออกมาจากทุกคน
เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สงบที่สุดที่ผมเคยรู้จักเลย เขาไม่ได้จะทำร้ายเราถ้ำนั่นคือบ้านของเขาและเขาต้อนรับแขกมากด้วยมันเป็นแค่ความลังเลที่ไม่กล้าออกมาเจอคนต่างหากเราต้องทำอะไรหน่อยนะ
โอ้น่าสนใจนะนี่เขาเป็นเพื่อนนายเหรอ
ใช่สิคุณซามูเอล ผมเจอชาชาทุกวันเลย
ชาชาเหรอ
ใช่ผมตั้งชื่อเขาว่าชาชานะเขาชงชาอร่อยด้วยนะ
โอ้โอเค แล้วเจ้าคิดจะทำอะไรล่ะ
มาคุยกับมังกรชาชาด้วยตัวเองเลยสิ
จอนนี่กับคุณซามูเอลไปที่ถ้ำไปเจอกับชาชาครั้งนี้ชาชาชงชาให้ทั้งสองคนดื่ม
ชาของเจ้าอร่อยมากนะ
แล้วพวกเขาก็เล่าทุกอย่าง
ข้าเหรออันตรายข้าไม่ทำร้ายแมลงวันด้วยซ้ำการแก้ปัญหานี้มีทางเดียวคือการแสดง
แสดงเหรอ
เจ้าต้องเลิกซ่อนในถ้ำนะชาชาเจ้าต้องออกมาแผนคือแบบนี้ข้าจะแกล้งทำเป็นชนะเจ้าคนจะได้ไม่กลัวเจ้ายังไงล่ะได้เลย ถ้างั้นก็เอาตามแผนนั้นล่ะ
วันถัดมาชาวบ้านตื่นเต้นที่จะได้มีการสู้มังกรทุกคนแต่งตัวเป็นมังกรขายสินค้าเกี่ยวกับมังกร สู้มังกรสู้มังกรสู้มัง
สู้มังกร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 
ไฮยา
ฉันบอกว่าสู้มังกรไม่ใช่เจาะลูกโป่งมังกรโถ่เอ้ย
คุณซามูเอลมาพร้อมกับชุดเกราะ
เฮ้ยมังกรออกมาจากถ้ำเลยได้เวลาเจอกับข้าแล้ว ว้า ไอ้ยา
คุณซามูเอลโจมตีมังกรแกล้งทำเป็นสู้กันทั้งสองสู้กันอย่างฝุ่นคลุ้ง
โอ้ เจ้าชนะข้าแล้ว
คุณซามูเอลยืนบนตัวมังกรด้วยชัยชนะบนท้องเขาและทุกคนเชียร์เขา
เจ้ามังกรมันแพ้แล้วล่ะเอาละมาฉลองกันเลยซามูเอลจงเจริญซามูเอลจงเจริญ
ซามูเอลจงเจริญซามูเอลจงเจริญทั้งเมืองวางแผนฉลอง
ฉันน่ะกินอาหารกับมังกรที่ฉันชนะได้เสมอ
ทุกคนในเมืองกับมังกรด้วยก็ตัดเค้กฉลองกินทุกอย่าง
นี่เป็นแผนที่ดีมากเลยเป็นวันที่ดีที่สุดของฉันเลยฉันดีใจที่นายชอบนะ
เค้กอร่อยมากเลย
จอนนี่รักที่จะใช้เวลากับเพื่อนมังกรหลังจากนั้นทุกคนในเมืองก็เป็นเพื่อนกับมังกรพวกเขาไปทักทายมังกรทุกครั้งที่เดินทางผ่านถ้ำ
มาดื่มชาหน่อยสิพวกมนุษย์ตัวน้อย